เปิดรายชื่อเซเลบหนุ่มหล่อสาวสวยที่มีลุ้นแชมป์โผ Face of 2021 ของ TC Candler โดยกลุ่มนักวิจารณ์อิสระของสหรัฐนะคะ ล่าสุดยังคงเผยภาพของเซเลบหนุ่มสาวคนดังที่มีลุ้นคว้าแชมป์โผ Face of 2021 นะคะ ซึ่งเป็นการจัดอันดับประจำปีของหนุ่มหล่อสาวสวยที่ทั้งโด่งดัง และก็ทรงอิทธิพลนะคะ โดยในกลุ่มผู้เข้าชิงนี้นะคะ ในส่วนของเซเลบสายเลือดไทยนะคะนำทัพโดยลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ ที่ตอนนี้กำลังฮอตทั่วโลกกับผลงานเพลงเดี่ยวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแบมแบม GOT7ค่ะ และสอนชนสอนจากวง CLC นะคะ รวมไปถึงมิว ศุภศิษฏ์เจ้าพ่อทวิตเตอร์คนดัง และในส่วนของคนดังต่างแดนเองนะคะ ก็มีคู่จิ้นป๋อจ้านนะคะ หรือว่าหวังอี้ป๋อนะคะ และก็เสี่ยวจ้านแห่งซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารรวมถึงเพื่อนร่วมวง Blackpink นะคะของลิซ่าและก็เพื่อนร่วมวงGOT7ของแบมแบม ส่วนฝั่งตะวันตกนะคะนำทัพโดยหนุ่มหล่อสุดฮอตอย่างเซมาลิก ชาลเมนเดสนะคะ รวมถึงศิลปินสาวสวยเสียงดีอย่างดูอาลิป้านะคะ จากอังกฤษนะคะ ส่วนใครจะคว้าแชมป์โผนี้ไปครอง อีกไม่นานคงจะได้รู้กัน และเราก็มาร่วมให้กำลังใจศิลปินชาวไทยทุกๆคนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnnthailand.com ด้วยนะคะ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาพูดคุยด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า